กราบสวัสดีครับ บรรยากาศดีๆ ตี้เมืองแป้ครับผมวันนี้ <laughs> ได้มาแอ่วแถวเมืองแป้ครับผม บรรยากาศเนาะ คือขนาดครับผม บรรยากาศดีๆ มันต้องหยิบยื่นสิ่งดีๆ หื้อกั๋นครับ เจ้าหมู่เลยจัดหื้อเลยครับผม ไปจัดกั๋นเลยครับผม แล้วก็วันนี้ขอนำเสนอ ลาบแป้ครับผม ผ่อลอ <laughs> ยังคือครับ เต็มซ้ำเลย <laughs> โอ้โห สุดยอดครับ มาตึงหอมขนาดนักครับ หอมควันใน หอมไส้เพี้ย หอมดี ปะโถ น้ำพริกเปิ้นถึงอกถึงใจ๋ครับ ลาบเมืองแป้นี่นะ แล้วก็ร้านลาบสูตรเมืองแป้นะครับผม มีเกือบทุกจังหวัดครับ ตี้พะเยาผมก็จะหันมีหยังก็ลาบเวียงโกไสอี้เนาะ <laughs> ตี้อื่นก็มีครับ ลาบแพร่อี้นะ <laughs> ปะโธ่ เพราะว่าน้ำพริกเปิ้นจะสูตรเฉพาะครับ เปิ้นมีสูตรเฉพาะ วันนี้ได้มากิ๋นจุตี้เลยครับ ปะโถ เต็มซ้ำครับผม ส่วนอันนี้ก็จะเป๋นเมนูแก๋งอ่อมครับ อ่อมจิ๊นเลยครับ ตักสดๆ ร้อนๆ กั๋นเลย กราบขอบพระคุณที่ติดตามและรับชมครับ ฝากกดไลก์กดแชร์ตวยนะครับ